สวัสดีครับ วันนี้เรามาใส่อาหารกันนะ วันนี้วันอาทิตย์ เดี๋ยวจะใส่อาหารให้ชมทุกวันอาทิตย์นะ อาหารปะการังนะครับ อาหารแพลงก์ตอน อาหารแบคทีเรีย ขวดนี้เลย ชัดไหมกล้องไม่ชัดอ่ะได้เนี่ย บีบ dropper นะครับ ตู้ผม 450 ลิตรนะ เราต้องรู้น้ำในตู้นะครับ หักลบพื้นที่ปะการังด้วยนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ของในตู้ ของผม 450 ลิตร ก็ง่ายๆ ดูน้ำครับ น้ำกี่ลิตรก็ 1 หยดต่อ 10 ลิตร 45 หยด เรามาหยดกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15 16 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 34 35 36 7 38 39 40 41 42 43 44 45พอ ไม่ต้องเยอะนะครับ ก็ตามโดสที่กำหนดไว้นะครับ 1 หยดต่อน้ำ 10 ลิตร มันช่วยดูแลให้ตู้คุณดีขึ้นมากๆ ลองใช้ครับ 2 อาทิตย์ก็เห็นผลครับ ไม่ต้องใส่อาหารอย่างอื่นเลยนะครับ ไม่เชื่อลองดู ไงแล้วก็ฝากไปด้วยครับ สวยๆ ใสๆ แบบนี้เลย ขอบคุณครับ